ทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดียามดึกกันด้วยนะครับผมเพราะว่าผมให้สัญญาไว้แล้วว่าวันนี้ผมจะลงอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิป ของ Asuka นะครับผมซึ่ง ก็พอดีเลยนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมผมแต่งตัว Asuka มาแบบมาดีกว่าทุกตัวเลยก็ Asuka เขาเป็นเรือธงของผมอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกก็สองมาตรฐานอะพูดง่ายๆโอเค แต่ส่วนตัวผมคิดว่า Asuka Tycoon ของ Asuka คิดว่ามันน่าจะมีอะไรแตกต่างไปจากคนอื่นๆอยู่นะ คิดว่านะคิดว่าเอ่อผมคิดว่ามันจะแตกต่างเยอะอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะโอเค โอเคครับผมโดยชั้นแรกก็เออมันมันมันคืออาวุธพื้นฐานใช่ไหมบอกผมทีอย่าเรายังต้องมาเจอกับ Progressive Knife สุดเพลียอันนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะเจอกับทุกๆ Tycoon นะครับผม ก็เจอกับ ปืน Positron Rifle แล้วแขนผมก็ยังเป็นแบบนี้อยู่อีกอ๋อ my god ยิงออกไหม ก็ยังอีก็ยังยิงออกเหมือนเดิมนะครับผมแถมไม่มีเสียงด้วยโอเคเราไปดูชั้นสองต่อกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้เรามาแบบมาไวไปไวไงคุณผู้ชมจะได้ไปนอนเนาะเออ นอนไวกันไหมคุณผู้ชม ส่วนตัวผมพยายามจะนอนไวแล้วนะ แต่ว่ามันก็ทำยากซะเหลือเกิน โอ้โอ้ว้าว โอเคครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่า อาวุธของ Asuka เนี่ยจะต่างจากพวกที่ผมเคยรีวิวมาทั้งหมดแล้วนะ อืมก็จะมีเป็น Progressive Knife ของ เอ วา ศูนย์สอง โดยเฉพาะเลยนะแล้วก็มีเป็นทันฮะ Thunder Spear เอ้อ what ไหน Thunder Spear เออใน Attack on Titan ว่าที่มันใช้เอ่อ เอ่อที่มันใช้ยิงไปแล้วมันก็ตู้มใช่ไหมไม่น่าใช่หรอกเนาะเออไม่ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วอันนี้คือ by double blade spear ก็คือเป็น เอ่อเป็นมีดดาบอะมันคือ เอ่อหอกหอกติดดาบอะคุณผู้ชมเอ่อถ้าดู Evangelion สามจุดศูนย์ เอออันนี้รู้สึกว่า Tycoon นี้เขาจะอิงมาจาก Evangelion เอ่อภาค สามจุดศูนย์ ซะเป็นหลักนะอันนี้ส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่าดีไซน์หุ่นยนต์ภาคนี้มันเท่ดิผมชอบ เอ่อก็เดี๋ยวผมขอเก็บตังค์สักครู่นะเดี๋ยวก็มาเจอกันตอนที่ผมมีทุกอย่างแล้วนะโอเค รอสักครู่โอเคมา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 ซื้อให้หมดเลยปึ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ โอ้ว้าว โอ้ อันนี้โอเคขอดู Progressive Knife ของศูนย์สองกันเลยโอ้ว้าว ว้าวเอา เอาเอา เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกเอาอีกแล้วเหรอ ใช้ไม่ได้อีกแล้ว ใช้ไม่ได้อีกแล้ว มันใช้ไม่ได้อีกแล้ว มาให้ถึงโง่ๆอย่างเงี้ยเหรอ เออ ก็เห็น โอ้โห อย่างนี้ซะดิบดี หรือว่าหรือว่าใช้แบบนี้เหรอ กด กดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยใช้นะ ไม่รู้ว่ามันทำ damage ยังไงนะ กดตรงนี้เหรอ กดใส่แล้วมันจะเป็นการ auto attack ให้เราเหรอ แล้วเราก็ต้องใส่ใส่เข้าใส่ออกอย่างเงี้ยนะ โอ้ไม่ก็ดูเป็นอาวุธที่ยุ่งยากซะเหลือเกิน ผมว่า Progressive Knife อันนี้ก็เพลียแล้วนะ เจอ Progressive Knife ของศูนย์สองนี่ยิ่งเพลียเข้าไปใหญ่ อันนี้สลบเลยดีกว่าไม่เพลียแล้ว โอ้โหไม่ก็อย่างนี้ผมใช้อันนี้ไม่ดีกว่าเหรอ เออ อันนี้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ผลจริงนะ ลองไปแล้ว จาก part แรก เอ้ยไม่ใช่ part เออใช่ part แรก โห ไปฟันเขาแขนขาดเลย เออ เรามาดู Thunder Spear กันหน่อยดีกว่า ดูซิว่ามันจะเหมือนใน Attack on Titan ไหมยิงโอ้โหโอ้โห เอาใช้โอ้ฮะ มันไม่ได้ยิงเหรอ ไม่ได้ใช้ โอ้ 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 my god โอ้โอ้อันนี้ผมก็ว้าวอยู่เหมือนกันนะ โอ้ my god โอ้อันนี้สวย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  อันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋งอยู่ แต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้ให้มันยิงให้หน่อยได้ไหม เออ ถ้าผมจะไม่ผิด อันนี้อยู่ในภาค สองจุดศูนย์ นะ เป็นอันนี้อาสึกะไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นมาริใช้ไอไอแว่นนะเออ ที่ผมจะรีวิวใน part ต่อๆไปนะ อยู่ตรงนู้นนู่น อยู่นั้นสีชมพูอ่ะ เออเอ๊ะ ผมรีวิวไปยังวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ผมเบลอร์ ไอ้ที่ผมรีวิว Ninmee ของ part ล่าสุดอะไอ้ไอ้นั่นแหละมาริ ไอ้ไอ้แว่นอะไอ้ตัวชมพูชมพูแว่นแว่นอะเออ นั่นแหละ ตัวนั่นแหละที่มันใช้ oh my god โอ้ ถือว่าโอเค ทำดีทำดีทำดี โอเค เรามาดู Double Blade Spear กันหน่อยดีกว่า อันนี้อสึกะเป็นคนใช้นะ ในภาคสามจุดเอ่อสามจุดศูนย์ เออ ใช้สู้กับเอวาหนึ่งสามลูกรักของผมเอง โอ้ว้าว my god โอ้ my god โอ้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ โอ้ ผมอยากลอง test damage มากเลย แต่ว่าไม่มีใครเข้ามาเล่นเลยอ่ะคุณผู้ชมที่อยากมาเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผม เผื่อผู้พัฒนาเกมเขาจะได้เห็นไง เออ เขาจะได้แบบมีความกระตือรือร้นขึ้นมาหน่อย ที่จะทำ map ให้มันดีกว่านี้ ผมคิดว่าถ้า map เนี้ยมันทำดีกว่านี้ผมว่าสุดยอดเลยนะ เนี่ยเขาเขาทำมา ดีอยู่จะดีอยู่แล้วอะดูดิ ถ้าแอนิเมชันฟันมันก็โอเคนะเนี่ย เออ เนี่ยเนี่ยผมลองคลิกธรรมดา เออเนี่ย <laughs> ถึงมีถึงถึงแม้ว่ามันจะมีกระตุกกระตุกหน่อยก็เถอะ อืม แต่โดยรวมแล้ว อืม ก็ถือว่าผ่านอยู่นะ สำหรับเกมแฟรนไชส์อ่า สำหรับเกมแฟรนไชส์ของ Evangelion เนี่ย ในเกม Roblox เนี่ย ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะดีสุดแล้ว เพราะว่ามันแทบจะไม่มีใครทำไง เออทำมาได้ โอ้ว้าว แล้วผมสังเกตดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมันมีอะไรแดงๆด้วยเนี่ย เอ่อ เพื่ออะไรเอ่ย เก็บไว้ที่หลังเหรอ โอ้ สวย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 แจ่ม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  โอเค อันนี้ผมซื้อ dropper ก่อนละกัน เงินผมจะได้ไวๆออสองหมื่น อันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีเอวาศูนย์สอง มีเอวาศูนย์สองร่าง Berserk แล้วก็มีเอวาศูนย์สองร่าง ร่างร่างวายอ๋อน่าจะเป็นร่างร่างใหม่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าร่างใหม่มันเรียกว่าอะไรนะ ก็ผมส่วนใหญ่ผมจะเรียกมันว่าร่างร่างท้วมอ่ะเออตัวเอวามันจะดูอ้วนๆขึ้นมาหน่อยนะถ้าคุณผู้ชมไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพเอาไว้ให้อ่ะเนาะโอเคเรามาซื้อตรงนี้ชึบชึบชึบ โอ้ว้าว my god โอเคแต่ละร่างนี่มัน ต่างกันหมดเลยดีหว่า โอเคเรามาดูร่างแรกกันก่อนดีกว่าไหมร่างแรกชึบมาร่างแรกร่างแรกก็เป็นเอวาศูนย์สองโง่ๆธรรมดานะครับผมก็เป็นเอวาศูนย์สองตอนแรกนะเออถ้าถ้าผมพูดจาอะไรไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็คือ ใครบางคนก็อาจจะชอบเอวามาร์กไหนก็ต่างคนต่างความคิดกันไปนะครับผมมันก็สวยทุกตัวนั่นแหละเออก็แล้วแต่ความชอบเนาะ โอ้ my god อืม อันนี้ก็เอวาศูนย์สองเริ่มแรกเลยครับผมก็ไม่มีอะไร ก็ ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันมันมันเท่นะผมคิดว่าเอวาทุกตัวเท่นะเท่หมดแหละอืมไม่มีตัวไหนไม่เท่หรอกเนาะเออ แต่มันก็ไม่มีอะไรตัวนี้มันต้องนี่มันต้องถือต้นตำรับนี่ เออเรียกว่าอะไร Positron Rifle เออมันต้องถืออันนี้มันต้องถืออันนี้กับถือเอ่อถือถือถือ ถือใช่ถืออันนี้ใช่ตอนอ้าวแล้วทำไมตัวเอียงอ้อย นี่มันต้องถืออันนี้นี่ ชิงชิงจิ้มจิ้มแล้วทำไมตัวไม่ตัวเอียงอ่ะอ้อยโอเคกลับมาตัวตรงละ แล้วก็เออนี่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 แล้วก็ใช้อันนี้นี่ร่างนี้ก็จะใช้อันนี้ด้วยนี่ค่อนข้างที่จะหล่อเท่กันเลยทีเดียวแต่ว่าเอ่อมีดอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นร่างร่างวายนะร่างท้วมอ่ะที่ผมบอกมันจะใช้ดาบนี้โอเคผมขอ reset ตัวแล้วไปเอาตัวใหม่ก่อนดีกว่า โอเคเรามาเอาร่าง Beast Mode ของมันดีกว่าโอ้ แต่ว่าผมยอมรับเลยคือ Beast Mode ของร่าง เอวาศูนย์สองมันก็ เอ้ยมันก็จะเพลียหน่อยนะครับผม ก็เอ่อวันนี้ผมไปดู feedback มาเขาก็ไม่ค่อยได้ชอบร่างนี้กันหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน ก็บางคนอาจจะชอบก็ได้ร่างนี้อืม อันนี้ก็เป็นร่างที่มาริเป็นคนบังคับนะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นเอวาเอ่อเจ้าอาสึกะนางอาสึกะเนี่ยมันบาดเจ็บอยู่เออเออเจ้ามาริเนี่ยมันก็ต้องมาขับศูนย์สองแทนนะนะอ่าอันนี้ใครไม่ได้ดูก็ spoil ไปด้วยเออดีจริงๆอันนี้อยู่ในภาค สองจุดศูนย์ นะครับผมอันนี้ก็อยู่ในภาค หนึ่งจุดศูนย์ ไปจนถึง สองจุดศูนย์ กลางๆมั้ง อันนี้ก็ประมาณ สองจุดศูนย์ อันนี้ก็ สามจุดศูนย์ อ่ะอืมเรียงไปเลย หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะ รูปร่างก็จะมันจะเปิดปากมานะ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเปิดปากนี่อันนี้ยังไม่ได้เปิดปากนี่ก็เปิดปากมาแหว มันน่ากลัวไหมเนี่ยเออแต่ เออแต่แมปนี้เขาทำรายละเอียดออกมาดีอยู่อืม แล้วก็ปีกไหล่ตรงนี้ก็หายไปนะครับผมกลายเป็นเหมือนที่ปลด limit อะเนาะถ้าใครดูมาก็จะเป็นอะไรประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรนะครับผมส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็นเจ้าร่างเนี้ยผมคิดว่าถ้าใช้คู่กับ Berserk Claw ที่ผมเคยรีวิวมาทั้งหมดนะ มันน่าจะส่งเสริมความเพลียให้กับตัวนี้ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับผม โอเคเราไปดูกันที่ร่างนี้กันต่อเลยดีกว่านะ แต่ก่อนอื่นผมต้อง reset ตัวก่อน โอเค ยืบ เออ โอ้ยดีนะเนี่ยที่ reset ตัวแล้วเงินมันไม่หายเนี่ย โอเค เรามาดูร่างนี้กันดีกว่า เอาชิงอ๋อ ร่างนี้ร่างนี้เอ่อ ถามว่าเท่ไหมส่วนตัวผมผมชอบนะ ผมชอบร่างนี้ คือมันมีแบบ มีแบบมันดูบึกขึ้นอ่ะ เข้าใจไหมนี่ร่างนี้มันต้องใช้คู่กับอันนี้นี่ นี่นี่ลำลำดาบลำดาบนี่เรียกได้ว่าเท่เลยเอ้ยดิทำไมเลือดผมลดอ๋อน่าจะเป็นบั๊ก นี่ค่อนข้างที่จะเท่เลยทีเดียวนี่ลองใช้มีดหน่อย นี่มีดมีด นี่ มีมีอะไรอีกไหมเอาเอาเอามาให้หมดเอามาให้หมดอืม Progressive Knife เอามาให้หมดอืมศูนย์รวบรวมความเพลียอยู่ในตัวนี้แล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ อืมแต่มันมันก็เท่แหละอืม โอเคเอ่อเราไปอัปเกรด Tycoon ให้หมดกันเลยดีกว่า โอเคครับผมโดยคร่าวๆของเอ่อ Tycoon ของ Asuka ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ มันก็เอ่อมีอะไรที่แปลกใหม่ไหมก็มีอันเนี้ยครับผม อาวุธสามชิ้นนี่เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีตรงนี้ที่เปลี่ยนที่มันจะเปลี่ยนไปทุกๆ Tycoon อยู่แล้วนะครับผมก็รอดูนะครับผมว่าคลิปหน้าจะเป็นใครต่อไปเอ่ยก็รอดูกันได้นะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอไปถ่าย thumbnail แป๊บหนึ่งนะ เออเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นอันนี้เอ้ยไม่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 เออเอาเป็น Progressive นะไม่อันนี้เพียเกินเออเอาเป็นนี่เอาเป็นอันนี้ดีกว่านี่ปิดอันนี้ไปก่อน นี่มันต้อง เอ้ยขอขอขอแบบสวยๆขอแบบเท่ๆ จัดจัดมาสักรูปหน่อย Asuka Asuka จ๋า จัดมาสักรูป ชิงโอเคเรียบร้อย โอเคครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า เอ๊ะโอ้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 ยโอ้ยคิดว่าจะบั๊กคิดว่าจะบั๊กเหมือนแต่ก่อนแล้วเออไม่มีอะไรเนาะ โอเคไปแหละบ๊ายบายเออแล้วแล้วอะไรมันตามหลังผมมาเนี่ยเฮ้ยผีเริ่มหลอกแล้วโอเคไปดีกว่ารีบไปรีบไปรีบไปก่อนที่มันจะหลอนไปก่อนนี้ไปแล้วบ๊ายบาย